ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น challenge สุ่มปืนในแผนที่เสบียงนั่นเองนะครับ แผนที่เสบียงของเราอยู่ตรงนี้นะ นี่ มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่แบบประมาณนี้นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ปืนอะไรนะครับ ว่าจะได้ปืนดีหรือว่าปืนไม่ดีนั่นเองนะครับ มา เหมือนตรงนี้ก็จะไม่มีคนด้วยนะครับ สวยเลย โอเคของเราอยู่ตรงนี้ เอ้าอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ใต้ร่มไม้นั่นเองนะครับ นี้ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่กล่องเหลืองๆทองๆ เราได้อะไรบ้าง มันจะได้กระเป๋า3ด้วย นี่ อ๋อเราได้ XM8 นะครับ หรือมันได้แค่ XM8 วะแผ่นเสบียง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาทำเลย นึกได้นะครับ นึกอะไรออกก็ทำมันนั้น เอ๊ะ ตรงนี้มีปืนด้วย แต่เราเล่นแค่ XM8 นะครับ ชั้นบนมีกระสุนหรือเปล่า นี่เจอแล้ว ชิป เติมลงไป เดี๋ยวเราจะขับรถหาคนนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นโหมดแรงนะ เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งคน หลบ เอาดิ เอาดิ เกือบตายนะครับ เกือบตาย อ่ะผมปาระเบิดอะ เอาดิ ออกมาไหม ออกมาไหม เหมือนเขาจะวิ่งอ้อมไปด้านหลัง เอ้ย อ๋อ ขังตัวเองเลยเหรอ ออกไม่ได้นั่นน่ะ ผมดักตรงเนี้ย ออกดิ มันจะออกมาหรือเปล่า ไอ้วอจะแตกแล้วนะครับ แตกแล้ว เขารู้นะผมอยู่ตรงนี้ ไอ้ทำอะไรน้อง ทำอะไรน้อง ตั้งไอ้วอทันนะ อุ้ย เกือบตาย เกือบตาย แตก โห เกือบตายนะตะกี้ โดนรัวใส่เลย ปั๊มยาแป๊บนึง ซ่อมก่อนด้วย โอ้โห ก่อเกือบแตกนะครับ โคตรแรง อุ้ยอยากเล่น AK จังเลย แต่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะขับรถดีวะ ขับรถดีกว่านะ ขี้เกียจเดินนะครับ จะได้เร็วๆ หาคนได้เร็วๆนะครับ นี่ขี่รถกบ มาเดี๋ยวผมจะขี่ลงน้ำนะครับ มาแล้วมาแล้ว รถนี้มีความสามารถเครื่องบกเครื่องน้ำนะครับ อ๋อ อันนี้น้ำมันไม่ลึกนะครับ มันเลยขับได้สบายๆ ทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ขี่บนทางปกติก็ได้นะ โคตรอืดเลย อุ้ย เจอคน เจอคนโดด ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะน้อง เหมือนเขาจะเจอคนอยู่บนบ้านด้วยนะ จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย เอาดิ กระสุนเหลือ275ไปไหนแล้ววะ ต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีปืนชาร์จนะ อุ๊ย อยู่ไหนวะ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว แตก เก็บกระสุน เฮ้ย เจอเอ็ง8โอ้ย ผิดปืน มีอีกตัวนะ อยู่บนบ้านนะ แต่เราก็จะขึ้นไปแอบบนบ้านก่อน บ้านอีกหลังนู้นนะครับ ไม่ใช่หลังนี้นะ อยู่บนบ้าน ไปยังวะ เหมือนผมเห็นมันอยู่ในบ้านนะ ตอนกำลังบวกอะนั่นไง อุ้ย เขามีกระทะนะครับ ไม่ลงมาใช่ไหม เอาไปกิน อุ้ย อะไรวะเนี่ย เขาไปไหนแล้ววะ เอาผมแอบตรงนี้ก็ได้ ดักมันอะไม่ปล่อย นั่งทำอะไรเนี่ย แตก อู้3คิวแล้ว <laughs> ขอไปดูของซะหน่อย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ กระสุนเราก็เยอะแล้ว ไม่รู้จะเก็บอะไร เก็บแค่ยาก็พอ โอเคไปกันต่อหมอกบีบแล้ว รถเราก็อยู่ตั้งไกล ช่างแม่ง เดินไปก็ได้นะครับ อย่า อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีรถนะ นี่ไงรถบัสนะครับ แต่ว่าขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นได้คงดีนะครับ นี่ ไปกันต่อดีกว่าไร้สาระ เจอรถกระบะซิ่งนะครับ แต่มาถึงเมืองเราไม่ต้องขึ้นก็ได้รถอะ เดินหาคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือแค่11คนนะครับ เก็บเหรียญ อันนี้มันใส่ของแต่งอะไรได้บ้าง อยากได้เก็บเสียงจังเลย แต่ไม่มีนะครับ คนก็ไม่มีหายไปในหมดละ เก็บยา โอเคเราก็จะเจอยา เอ้ยไม่ใช่ยาหมวก เอ้ยนี่ไงยา อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อนะครับ คนไม่มีนะครับแถวนี้ เราก็อยู่ในโดรนนะ ถ้ามีมันจะตรวจจับให้เราละ ตอนนี้เหลือ7คนสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ที่1กันนะครับ เอ้ย เจอ1คนตรงนู้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ้ย ตั้ง2ชั้นเลย แต่ว่าผมมีปืนเจาะไอวอลนะครับ ไปดิ นอนทำไมน้องนอนทำไมน้อง
แตงโม
แตก
ส้มโอ
เสียงอะไรวะ ตอนนี้เราเก็บไป4คิวแล้วนะครับ4คนสุดท้ายมาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องเอามาให้ได้นะที่1หาคนต่อนะครับ แถวนี้ก็น่าจะอุ๊ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห มันอยู่อ๋ออยู่บนสะพาน โอ้ยยิงโคตรเบาอ่ะยิงไม่โดนด้วย รู้แล้วว่าอยู่บนสะพานดักสิครับรออะไร ลงมาไม่ได้นะน้อง เฮ้ยด้านบนนี้มีคนด้วยนะ เหมือนเขาจะบวกกันนะครับ ตรงนี้มาแล้วมาแล้ว อูด้านหลังก็มีชิบหายแล้วหาที่แอบก่อน เดี๋ยวผมหาที่ดีๆก่อนนะครับไม่งั้นโดนแน่ ออกมาดิออกมาดิ เกือบตายนะครับเกือบตายแล้ว ออกมาดิน้อง อุ้ยรถมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยทางนี้ก็มี อุ้ยผมไปละ ไอ้เหี้ย โดนหน้าโดนหลัง อุ้ยกูยิงเหี้ยอะไรน่ะ อุ้ย โอ้โหตายเลย โอ้โหเราได้ที่2นะครับ เป็นได้แค่ที่2อย่าหวังที่1แต้มเราก็บวกขึ้นมานะครับอุ้ยบวก50เลยเหรอ บวกเยอะจังอะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะใครชอบให้ผมเล่น Free Fire ก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย